รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับ
วันนี้เนี่ยฮะคุณเอกพันธ์ผมถามคุณเอกพันธ์นิดนึงในฐานะที่คุณเป็นพ่อคนเนี่ยคุณมีความรู้สึกอย่างไรกับคำที่ว่าความรักที่มีกับลูก
ครับ โอ้โห ถ้าคุณถามอย่างนี้มันบรรยายไม่ถูกหรอกครับว่าความรักที่มีต่อลูกเนี่ย
อืม
พอเรามีลูกแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอัตโนมัติขึ้นมาเลยว่า ยังไงจะทำอะไรนึกถึงลูกตลอดเวลา สิ่งนั้นจริงๆ
โอ้โหคุณผู้ชมครับวันนี้เรื่องราวที่ผมจะพูดถึงก็คือเรื่องราวความรักของพ่อแม่ที่มีต่อลูกแล้วก็การเสียสละโดยเฉพาะเรื่องเวลาเขาต้องทุ่มเทกับลูกสาวของเขาครับ
วันนี้เราจะเดินทางมาที่จังหวัดนนทบุรีนะครับเพื่อมาตามหาครอบครัวครอบครัวหนึ่งอยากให้คุณผู้ชมนะครับติดตามและร่วมให้กำลังใจกับครอบครัวนี้ไปพร้อมๆกันครับ
คุณผู้ชมครับกำลังใจครับเป็นสิ่งที่สำคัญหากคุณผู้ชมไม่ทราบว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนั้นส่งผ่านแรงใจกับพวกเขาไปพร้อมกับเราครับไปครับ
เรื่องราวของบุคคลต้นเรื่องในวันนี้ สะท้อนให้เห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนของคำกล่าวที่ว่ารักของพ่อแม่นั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าจะหาคำไหนมาเปรียบ คุณระวีและคุณราตรีเป็นพ่อแม่ที่ทำทุกอย่างเพื่อลูก ชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงหลังจากวันที่ได้รู้ว่าลูกของเขาพิการทางสมอง
คือเริ่มแรกเลยน้องคลอดปกติทุกอย่างค่ะ แต่พอได้ได้สี่เดือนนะคะ น้องเขามีไข้ตัวรุมๆ แม่ก็เช็ดตัวให้อะไรให้ พอสักพักเหมือนน้องชักอะค่ะ พอชักเสร็จแล้วก็พากันไปโรงพยาบาล คุณหมอบอกว่าเหมือนเด็กขาดออกซิเจนค่ะ เพราะว่าเขาชักแต่ละทีคือมันขาดออกซิเจน สุดท้ายที่หมอบอกว่าน้องเขา เขาอาจจะมีพัฒนาการช้าอะไรเงี้ยค่ะ ก็แบบ ไม่น่าจะมาเกิดกับเขา ทำไมต้องเกิดกับลูกเรา
ครอบครัวของคุณราตรีอาศัยอยู่ในห้องเช่าเก่าๆ เดิมทีเธอกับสามีช่วยกันทำงานเป็นลูกจ้างขายของ จนกระทั่งลูกสาวมีอาการป่วย เธอจึงต้องลาออกมาอยู่บ้านดูแลลูก เหลือสามีไปทำงานก่อสร้างหาเงินคนเดียว
มันก็แย่ค่ะพอลูกเราเป็นแบบนี้ ค่าใช้จ่ายก็เยอะ ไปโรงพยาบาลก็บ่อย พ่อเขาก็ทำงานมาก็คือให้แม่ให้แม่เก็บเพื่อที่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายของของพี่คนโตไปโรงเรียนแล้วก็จะมีของน้องที่ต้องไปหาหมอบ่อยบางทีก็เดือนนึงอย่างเงี้ยไปหลายรอบค่ะ ทุกอย่างก็คือจากพ่อคนเดียวค่ะ บางเดือนเราก็ไม่ได้ทำเต็มเดือนนะคะ บางทีมีบ้างไม่มีบ้างถ้าวันไหนไม่ได้ไปทำก็ไม่ได้มีรายได้เข้ามาค่ะพากันเหนื่อยกันแหละ แต่ก็คือเราก็ต้องสู้เพื่อลูกเพราะเขาเกิดมาแล้ว เขาเกิดจากความรักเราอะค่ะ เรา ทิ้งเขาไม่ได้เขาเหมือนเป็นกำลังใจเป็นดวงใจเป็นทุกอย่างขาดเขาไม่ได้ค่ะ
นี่คือความลำบากที่ครอบครัวของคุณราตรีกำลังเผชิญและกัดฟันสู้มาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งเราจะไม่ปล่อยให้ครอบครัวของเธอสู้อยู่เพียงลำพัง ช่วงหน้าติดตามและร่วมให้กำลังใจเพื่อต่อยอดความหวังให้กับครอบครัวของเธอกันครับ ภายหลังจากที่ได้ทราบเรื่องราวความลำบากของครอบครัวคุณราตรีที่ต้องเลี้ยงดูลูกสาวพิการทางสมอง เหลือสามีทำงานหาเงินคนเดียว ซึ่งทุกวันนี้รายได้ไม่เคยพอ หาทางออกไม่ได้ วันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังจึงเดินทางลงพื้นที่มาตามหาคุณราตรีเพื่อให้กำลังใจกับครอบครัวของเธอ
ฉัน สาย
ชั้นไหนรู้ยัง
ชั้นสาม โอ้
ทางนี่เออ
เอ่อคุณราตรี อยู่ห้องไหน คุณราตรีไม่ใช่ไม่มีใครอยู่
อยู่นี่ค่ะ
อ๋อนู่นเดี๋ยวเสียงมาแล้วคุณราตรีนู่น อ๋อนี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่ชั้นสามเลย แล้วเวลาน้องไปนู่นไปนี่เราทำไงเนี่ย
ค่ะ อุ้มลงไปค่ะ
แต่เขาคือพัฒนาการพัฒนาการก็คือพูดไม่ได้
พูดไม่ได้ช้าหมดเลยค่ะ
รู้เรื่องไหมเวลาพูดกับเขา
ไม่ค่ะ ไม่รู้ค่ะ
เขาจะอยู่อย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
เขานอนไหม
มีนอนแต่คือจะลุกขึ้นมานั่งแป๊บเดียวแล้วก็ล้มอย่างเงี้ยค่ะ
นอนตอนนั้นต้องคนหมูนี่ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะ
ใช่
ไม่งั้น
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยค่ะ ไปไหนไม่ได้
ใช่ เดี๋ยวผมว่าเรานั่งคุยกันหน่อยดีกว่าไหม
นะคะ
เรามาย้อนฟังเรื่องราวความเป็นมาและการสู้ชีวิตของคุณราตรีกับสามีกันครับ
ตอนที่น้องหยกคลอดมาเนี่ยคือเป็นเด็กปกติเลย
ปกติทุกอย่างค่ะ
แล้วอยู่ๆทำไมกลายเป็นเด็กพิการเพราะอะไร
คือน้องได้สี่เดือนค่ะสี่เดือนก็มีแบบน้องตัวร้อนลุ่มๆค่ะก็เช็ดตัวให้ปกติ
อันนั้นคืออยู่ที่บ้าน
อยู่ที่บ้านค่ะอยู่ที่นี่
คลอดมาเรียบร้อยแล้วก็มาอยู่ที่บ้าน
ปกติ ค่ะ
แล้วต่อ
ปกติทุกอย่าง พอทีนี้น้องมีตัวลุ่มๆแม่ก็เช็ดตัวให้ค่ะแต่อยู่ดีน้องก็ชัก
ครับ
พอชักแม่ก็พากันพาน้องไปที่โรงพยาบาลนะคะ
อืม
ก็ไปก็มีชักมีชักที่นู่น
อืม
คุณหมอก็ให้นอนแอดมิดก่อน
ก็ทำ เอ็ม อาร์ ไอ เสร็จแล้วเป็นอะไร
ก็เป็นโรคลมชักหมอเขาสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นโรคลมชัก
โรคลมชัก
ใช่ค่ะก็คือสมองส่วนหน้าน้องโดนทำลาย
ส่วนหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ความรู้สึกเราเป็นไง พ่อ
พูดอะไรไม่ออกครับ คือสงสารลูกเห็นหมอก็ฉีดยามั่งผ่านี่มั่ง
เด็กตัวเล็กๆเนี่ยเนาะ
ชักตรงตัวเขียวอยู่โรงพยาบาลผมไม่ไม่กล้ามอง
ก็ได้แต่ยืนมอง
ครับไม่กล้ามองผมส่วนมากแม่เขา
แม่เข้าไป
ถามว่าท้อไหมมันก็มีนะคะพี่เพราะว่าลูกเราเป็นแบบเนี้ย แต่ก็ในเมื่อเขาสู้แล้วค่ะเราก็ยอมไม่ได้ล่าสุดที่เขาเป็นปีหกห้าค่ะเขาต้องนอนห้อง ไอ ซี ยู สองอาทิตย์ โดยที่ว่าปกติหนูกับน้องจะอยู่ด้วยกันตลอด
อืม
ไม่เคยห่างกันเลยอย่างเงี้ยค่ะไปคุยหน้าห้องอะพี่
อืม
ว่าเออ
คุยบอกกับลูก
ใช่ค่ะแม่มาแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือขอลูกก็อยู่กับพ่อนะลูกอย่าลูกอย่าอย่าไปนะ
อืม
เขาก็เลยอยู่
นั่นคือกำลังใจเราเลยใช่ไหม
ครับ
เอ๊ะแล้วมีลูกคนเดียวเหรอ
สองคนครับผู้ชายคนหนึ่งคนพี่
อ๋อนั่นคือปกติ
ครับ
อายุกี่ขวบแล้ว
ลูกผู้ชายสิบขวบปสี่
ปสี่ตอนนี้เขาไม่อยู่
ไปเรียนครับ
ไปโรงเรียน อย่างน้อยก็จะมีผู้ชายคนหนึ่งนะ
ค่ะ
แต่เขารักน้องมากไหมผู้ชาย
รักค่ะรัก
อืม
รักรักมากค่ะเพราะว่า
อืม
เขาล่าสุดที่ เขาบวชพระฤดูร้อนให้น้องเขาบอกแม่หนูอยากบวชนะอยากบวชให้น้องน้องจะได้อยู่กับเรา
อืม อืม เขาต้อง
อืม
สละเวลาส่วนตัวของเขาทั้งสองคนเลยเนี่ยต้องมาดูแลลูกสาวเลย
เนี่ยอย่างแม่เนี่ยไปไหนไม่ได้เลย
ไม่ได้ค่ะ
เคยไปเที่ยวงานเทศกาลเทศกาลนี่ที่เขามีเคย
ไม่
ไม่ได้
ไปไหม
ได้เลย
ค่ะไม่ได้กลับบ้านเลยค่ะ
คือต้องคือไปก็ต้องเอาน้องไปด้วย
ไม่ได้เลยค่ะ
ไม่ได้เลยเหรอ
ของน้องคือเจออากาศเย็นก็ไม่ได้ร้อนมากก็ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้คือต้องดูปกติพอพาลูกไปหาหมอเห็นได้ข่าวว่าโอ้โหค่าใช้จ่ายเยอะมากเลยเหรอ
ครับพาไปแท็กซี่
แท็กซี่ไปกลับเท่าไหร่เนี่ย
ครับ ไป
ไปกลับก็หกร้อยกว่าบาทนะคะ
หกร้อยกว่าบาท
ใช่ค่ะแต่ละรอบหกร้อยกว่าบาท
เออแล้วค่าใช้จ่ายในการที่พาน้องไปโรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลค่าใช้จ่ายนี่มันมาจากไหนกันนะ
ค่ะ ก็คือพ่อทำงานแล้วก็หยิบยืมเขามาบ้างอะค่ะ
พ่อทำงานอะไร
ก่อสร้างค่ะ
ก่อสร้างครับ
ก่อสร้างก็คือเป็นลูกจ้าง
ครับ
รายวัน
รายวันครับ
ถ้าเกิดวันไหนไม่มี
ไม่มีก็ไม่มีได้ใครจ้างก็ทำถากหญ้าแถวนี้ผมก็ทำ
รับหมดทุกอย่างขอให้ได้เงินมา
ครับ ครับ
แล้วห้องนี้นะครับอยู่ค่าเช่าอยู่ เสียเดือนเท่าไหร่
อันเนี้ยก็คือที่หัวหน้าเขาซื้อให้อะค่ะเราต้องผ่อนจากเขาคือ
อ๋อ
สามพันห้าร้อยค่ะ
อ๋อเดือนละ สามพันห้าร้อย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ติดเขาอยู่เท่าไหร่อ่ะ
ตอนนี้คือ
กี่เดือน
หลายปีแล้วค่ะตั้งแต่น้องเขาเป็น
เดี๋ยวเท่าแก่ก็ไม่ได้ทวงไม่ได้อะไร
แล้ว
ไม่ค่ะ
โอ้เท่าแก่เขาดีอย่างนะอืม
พี่เขาดีมากค่ะแกเขาดีมาก
เราก็อยู่ไปแต่
ก็
ค่ะ
เราก็ไม่คิดที่จะ ลืมหรือว่าถ้าพ่อมีเราก็ต้องให้เขา
ไม่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วสมมุติว่าวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังมาเนี่ย
ก็ยังพอ
ก็อาจจะได้เงินสักก้อนหนึ่งคิดว่าคุณพ่อแม่จะไปทำอะไรอยากได้ไปทำอะไร
ของแม่แม่อยากขายของออนไลน์ค่ะก็คือไปซื้อของแห้งเราจะได้อยู่ได้หลายวันได้นานเนี้ยค่ะ
ขายของ
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูออกไป
เพื่อ
ไปขายข้างนอกไม่ได้อย่างน้อยคือห้าบาทสิบบาทก็เอาอะค่ะอย่างน้อยได้ช่วยพ่อ
ขอให้มีรายได้เข้ามา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
เคยแบบคุยถึงเรื่องลูกปัญหาแนวลูกเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเคยคุยแล้วทะเลาะกันไหมมีแบบ
ไม่นะคะจะให้
ไม่เคยไม่เคยทะเลาะ
ไม่ทะเลาะนะไม่เคย
ไม่ ค่ะ
ครับ
เขารักลูกไหม
รักมากค่ะ
รักเราไหม
รักค่ะ
แล้วเราอะ
รักมากค่ะเพราะว่าถ้า คือต้องขอบคุณเขาอะขอบคุณมากๆที่เขายังอยู่กับเรา
เหรอ เอาละครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเราจะมอบทุนทรัพย์ให้กับ คุณแม่แล้วก็คุณพ่อของน้องหยกนะครับ หนึ่งหมื่น บาทไว้เป็นกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปครับ
พร้อมด้วยถุงยางชีพหนึ่งถุงนะครับเอาไว้บรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นก่อนนะครับอืม
หลายคนอาจจะตั้งคำถามแล้วก็สงสัยว่าความรักของพ่อแม่นั้นน่ะยิ่งใหญ่ขนาดไหน อาจจะไม่มีเครื่องวัดนะครับแต่ การกระทำครับยิ่งใหญ่ที่สุดครับ
ใช่ครับการเลี้ยงลูกแบบนี้นะไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับต่อให้คุณมีเงินจ้างพี่เลี้ยงนะครับผมเชื่อว่าพี่เลี้ยงก็คงไม่ดูแลเอาใจใส่เหมือนกับที่คุณแม่คุณพ่อเลี้ยงดูเอาใจใส่ลูกแท้ๆของเขานะครับเจ็ดปีมาแล้วที่เขาดูแลน้องคนนี้เกิดจากความรักล้วนๆครับ
ครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังเวลาหมดลงแล้วนะครับไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เพราะเราเชื่อว่าการให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้โอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนร่วมสร้างสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืนไปกับพวกเรารายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ก็ลูกเราเกิดมาแล้วค่ะไม่ว่ายังไงก็คือลูกเราเขาเกิดจากความรักเราอะค่ะเราก็ต้องดูแลเขาให้ดีที่สุด
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
Amarin Tiwi.